ทำไมพี่โก้ดูเบาก็เบาก็ดีแล้วปกติพี่ก็เป็นคนเบาๆนะครับพี่ไม่ได้เป็นแบบว่า เออต้องโหวกเวกโวยวายอะไรนะฮะ
<laughs>
ไหน topic เราถึงไหนแล้วนะ
อ่า พี่กี้พี่พี่โก้ถามถึงพ่อกับแม่หนูว่าเป็นยังไงบ้างแล้วที่ที่บ้านพี่โก้อะค่ะแบบว่า
อืม
มีผู้สูงอายุอยู่ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แบบ ดูแลยังไงจัดการยังไงตอนที่แบบช่วงที่แบบเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบโควิดมาอะไรอย่างเงี้ย เราดูแลจัดการยังไง
ก็ ก็คือ เราก็พยายามอ่ะคือจริงๆตั้งแต่ เดือนที่แล้วเนี่ย
อือหือ
พี่ก็ยังไม่ได้กลับบ้านเลยนะฮะก็คืออยู่คอนโด <laughs> ก็คือไม่ได้ไปเจอเลยก็ยังพยายามแบบ
อ่า
ยังพอมันยังไม่ชัวร์ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ ก็เว้นระยะไว้ก่อนดีกว่าอะไรเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ว่าเอออย่างคุณพ่อพี่อย่างเงี้ยก็ฉีดวัคซีนแล้วแล้วก็
อืม
คุณแม่ก็เดี๋ยวก็กำลังจะฉีด
อืม
ได้พิ้งค์พลอยอะฮะมี
ฮะ
มีมีจะฉีดวัคซีนไหม
มีค่ะแต่ว่าคงยังไม่ใช่แบบช่วงนี้ก็
หรือ อย่าง อย่างพิ้งค์พลอยอย่างเงี้ยคือ เป็นแล้วจะยังยังต้องฉีดอยู่ไหม
คือว่าเห็นเขาบอกว่าหนูจะมีภูมิคุ้มกันแบบสามเดือนเฉพาะแบบสายพันธุ์นี้แต่ถ้าเกิดว่า
หรือ
มีโอกาสเป็นอีกไหมก็มีโอกาสเป็นอีกค่ะเพราะว่ามันมีหลาย
ถ้ามันแบบถ้ามันไปพัฒนาเป็นเป็นตัวใหม่ใช่ไหมพันธุ์ใหม่
ใช่ ใช่ค่ะใช่ก็มีโอกาสเป็นได้เหมือนเดิมก็คือต้องระวังเหมือนเดิม
อ๋อแปลว่าช่วงช่วงสามเดือนเนี้ยก็ยังไม่รีบ
อืม
ที่จะต้องฉีดเพราะว่าเราเรายังมีภูมิอยู่
ใช่ ใช่ก็ก็รอดูด้วยรอดูวัคซีนด้วยค่ะ อืมแล้วพี่โก้อะ
อย่างของพิ้งค์พลอยตอนนั้นอ่ะมันลงปอดปะ
ของหนูไม่ลงค่ะแต่ว่ากับของพ่อกับแม่ลงค่ะ
ก็คือพอลงปุ๊บมันก็จะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะหนักหนักกว่าใช่ปะ
ใช่ใช่ค่ะแล้วคือเหมือนกับว่าของคุณแม่อะตอนแรกอะลงปอด ไปแล้วแต่ว่าของพ่อจะหนักกว่าตรงที่ว่าพอวันแรกลงปอดไปค่ะแล้ววันที่หลังอะ หลังจากนั้นเอ็กซเรย์อีกรอบมันเหมือนแบบมันแบบเป็นขึ้นเป็นฝ้าเยอะมากแล้วก็คือต้องส่งไปที่แบบเป็นผู้ป่วยหนัก
อืม
เพราะว่ามันลงไปเยอะอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าทางโรงพยาบาลก็เก่งมากๆเลยค่ะคือคุณพ่อคุณแม่รักษาที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ของคุณพ่อรักษาด้วยการแบบว่าใช้พลาสมาอะไรเงี้ยค่ะเป็นการรักษาเป็นการให้เกล็ดเลือดไปถ้าเกิดแบบว่าร่างกายแบบว่าตอบรับดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องซื้อยา จากข้างนอกเข้ามารักษาคือตอนแรกอะถ้าเกิดว่าพลาสมาไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ถ้าพลาสมาไม่ได้ผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ก็อาจจะต้องซื้อยาข้างนอกมารักษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าโชคดีที่ว่าพอให้พลาสมาไปแล้วปุ๊บมันได้ผลก็เลยโชคดี ก็ดีขึ้นค่ะ
อืม เยี่ยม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 
เนาะ ส่วนตอนนี้แผลในปอดของคุณพ่อก็ดีขึ้นแล้วค่ะ
อืม
ก็เพิ่งไป ไปไปอัปเดตที่โรงพยาบาลมาก็ดีขึ้น
อ่าก็ขอให้แข็งแรงแข็งแรงกันทั้งครอบครัวนะครับ
ผม เช่นกันค่ะครอบครัวพี่โก้ด้วยค่ะผม
เอ่ออ่ะมาที่ topic ต่อไปของเรา
ค่ะผม
topic ต่อไปของเรานะฮะ อืม
<laughs>
เออไม่ใช่นี่มันสมุดแต่งเพลง แต่งปะ
ไอเออเนี่ยเราเราแต่งเพลงไม่ได้กี่เพลงแล้ว
โอ้ ก็ จริงๆตอนนี้ที่เสร็จแล้วอ่ะสามเพลงแล้วนะแต่ก็ยัง
อืม
คือก็ยังปล่อยไม่ได้เพราะว่า
ค่ะ
รอก็ต้องยังไงก่อนจะปล่อยเพลงก็อาจจะต้องไปถ่าย เอ็ม วี ไปถ่ายอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้มันยังถ่าย เอ็ม
อ่า
วี ได้คือเพลงเนี่ยเสร็จแล้วแหละรอเหลือแบบถ้าถ่าย เอ็ม วี ได้เมื่อไหร่ก็จะปล่อยเสร็จหลายเพลงแล้วด้วยจริงๆอ่ะ
ค่ะ อยากจะเสนอตัวนะคะว่าช่วยแต่งเพลงหรือเปล่าแต่คิดว่า
ลองไหมล่ะ
ไม่น่า
ลองไหมล่ะ
ไม่ ไม่รู้ว่าแต่ว่าไม่เคยลองเหมือนกันนะไม่เคยลอง แต่ว่าเดี๋ยวไม่ไม่แน่ใจไม่มั่นใจเหมือนกัน
เออ
<laughs> จะทำได้หรือเปล่า
อืม
อ๋อแล้วก็
สรุปกินกี่ซองต่อวันนี่ป้าตุ่มป้าตุ่มป้าตุ่มเข้ามา
แม่วันดีจ้า
แม่ตุ่มนี่ก็เป็นเอ่อลูกค้า วี ไอ พี ของโคว่าซินช็อตเหมือนกันนะฮะเห็นเข้ามาสั่งอยู่นะครับ
อ๋อเหรอ
ใช่กินกินหนึ่งถึงสองซองครับอย่ากินเกินสองซองเลยครับมันเปลืองครับ แต่ว่า
<laughs>
หนึ่งจริงๆวันละซองก็เห็นผลแล้วแต่ว่าถ้าถ้าสองซองก็เห็นผลเร็วหน่อยดีหน่อย
เออ
อืมแต่ถ้าเกินสองก็เห็นผลเท่าเดิมแต่ว่าฉี่แพงหน่อยแค่นั้นเองว่าฉี่แพง
อร่อยไงมันเหมือนแบบไอ้นี่จริงๆนะเหมือนเหมือนลูกอมอ่ะเหมือนสุกัดอ่ะ
เออ
อร่อยอร่อย
เออใช่ใช่ นี่แหละคนบอกชอบอร่อยนะฮะคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับเข้าไปสั่งกันด้วยนะครับตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นพิเศษอยู่นะครับแหมขายของซะหน่อยช่วงนี้โควิดนะ
อร่อยอร่อย อืมกินง่าย <laughs> เออพี่โก้แล้วแบบ ไอเพลงที่ที่ที่ออกมาอะ ปกติแบบพี่โก้ทำจังหวะช้าปะมีแบบมีเร็วจะทำแบบมีทำแบบเป็นเร็วไปเลยไหมมีไหม
ก็ จริงๆส่วนใหญ่ที่ออกมา จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นมีเดียมก็คือไม่ไม่
อืมอืมอืม
เร็วมากก็เป็นเพลงแบบ
ฮะ
โยกโยกเบาๆอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
แต่ว่าเพลงเพลงช้าไปเลยถ้าช้าไปเลยอ่ะที่ผ่านมาก็จะมีเพลงเคยคิดถึงฉันไหมในตอนที่ที่มันเป็นเพลงช้าหน่อย แล้วก็
อืม
จริงๆเร็วหรือช้าบางทีแบบตอนแต่งมาตอนแรกอ่ะคิดไว้ว่าประมาณนึงแต่พอเอาไป
ครับ
ทำดนตรีแบบใส่นู่นใส่นี่กลายเป็นว่าจังหวะมันเปลี่ยนก็มีนะ
อ่า แบบระหว่างระหว่าง ทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่เออ
อืม มีการพัฒนาไปเรื่อยๆเพื่อให้ผลงานออกมาดีที่สุด
อื ม มีคนถามมานะฮะว่ากล่องละเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้หน้าหนึ่งกล่องนะครับแปดร้อยเก้าสิบนะครับ
<laughs>
แต่ว่ายิ่งซื้อเยอะยิ่งถูกลงเรื่อยๆนะครับ มีโปรโมชั่นสี่กล่องนี่จะตกเหลือกล่องละแค่แบบเจ็ดร้อยนิดๆเองนะครับ ก็คุ้มมากๆเลยนะครับ ไปซื้อกันได้นะครับ
อืม นี่ช่วงนี้หนู
มีคนบอก
ครับ
อะไรนะ ช่วงนี้ทำไมนะ
เปล่าช่วงนี้หนูก็ไปเที่ยวได้แต่แบบในเดอะซิม
อ๋อ เที่ยว เที่ยวทิปปะ
เที่ยวอันเนี้ยทริปจริงคือแบบเล่นในเกมก็แบบเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดแบบ
The Sim นี่ The Sim นี่คือมัน
อืม
มันยังมีภาคใหม่อยู่ปะแบบ
มีค่ะมีเพิ่งอัปเดตแบบว่าเป็นภาคเสริมค่ะเป็นภาคเสริมล่าสุดเพิ่งมาเอง
อ๋อ
อ่าเห็นว่าจะมีภาคห้าแล้วด้วย
เออเออ มีคนแอดแพลเชอร์มาวีนะฮะแพลเชอร์มาวีอยู่ในนี้หรือเปล่า น่าจะ อืม ไม่อยู่นะ
อายุ
เห็นนะ
แล้วถ้าเกิดว่าโควิดหมดจีไปไหน
เห็นแต่ ถ้าโควิดหมด ถ้าโควิดหมด จะไปตัดผมครับ <laughs> ตอนนี้ผมยาวมากเลยอะแบบ
<laughs>
นี่คือต้องคาดผมไว้เพราะแบบ
เออยาวยาวยาว
ผมยาวจริงๆ
หนูขอดูข้างหน้าหน่อยดิ
แล้วก็ ฮะ
ขอดูหงข้างหน้าหน่อยแบบตอนยาวๆ
เนี่ย
<laughs> อุ้ยยาวยาวยาวจริงเคยไว้ผมยาวที่สุดเท่าไหร่คะ
ปิดแบบ ถ้า อะไรนะ
ไว้ผมยาวที่สุดเท่าไหร่
โอ้โห สิงโตเลยอ่ะ
เคยมีแบบยาวขนาดนี้ปะ
โหลากไซแบบลากไซลงมาถึงนี่จอนแบบ
จริงเหรอ
มีมีรูปอยู่ในไอจีด้วยตอนตอนที่ไปเรียนอเมริกา
เอ้ย รูปรูปที่พี่พี่ลงที่พี่ลง
อะไรนะ
ที่ที่พี่ลงวันเด็กปะใช่ปะ
ใช่มั้งน่าจะใช่ เออ
ใช่ไหมอ๋อลากไส้เหรอ
ตอนนั้นตอนนั้นไปเรียนตอนนั้นไปเรียนอเมริกาแล้วแบบ เป็นช่วงมปลายที่เขากำลังฮิตเป็นก๊อปไม fever
เออ
ใครๆก็ต้องไว้ผมแบบก๊อปไม
เออเออเออ
เรา เราก็จัดเลย
ตอนนั้นหนูก็เอฟซีสุด
สระผมทีแบบกว่าจะแห้งเข้าใจผู้หญิงเลยอะแบบเวลาแบบผู้หญิง
เออ
ผู้หญิงแบบอาบน้ำสระผมแล้วแบบโอ้เป่าผมแล้วบ่นบ่นโอ้โหตอนนั้นคือเข้าใจความรู้สึกเลย
อืม <laughs> คือมันนานจริงอะเวลาผมยาวเราก็แบบโอ้มันก็ขี้เกียจแต่แบบขี้เกียจก็ไม่ได้เดี๋ยวก็เป็นเชื้อรานู่นนี่อีกก็เลยอะ
เออแล้วพี่พลอยล่ะครับ ถ้าเกิดว่าโควิดหมดจะไปไหนทำอะไรเป็นอย่างแรกครับ
อยากไปหนูอยากไปทะเลนะเพราะว่าตอนแรกที่แบบว่าถ้าไม่ได้แบบโควิดระลอกสามมาค่ะคือจะไปทะเลอยากไปไม่ใช่อะไรหรอกเพราะว่าจองไปแล้วค่ะ
อ๋อ มันเลยยังแบบค้างคาอยู่ใช่ไหมมันติดค้าง
<laughs> ก็ ใช่ <laughs> คือมันแบบยังไงก็ต้องไปเพราะว่าแบบว่าจองแบบที่พักไว้แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอ่ะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะไปตอนเมื่อไหร่เพราะว่า มันก็เหมือนจะ แบบเขาเรียกว่าไงแบบเราคิดว่าแบบปลอดภัยแล้วแต่ว่าเราก็แบบเฮ้ยไม่เอาดีกว่ารอให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ดีกว่าแล้วเราค่อยไปเพื่อแบบความชัวร์ที่ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะรอทุกอย่างมันลงตัวแล้วค่อยไปดีกว่า
ใช่ เข้าใจ
อืม
ก็รอหน่อยรอหน่อยช่วงนี้ก็
อยู่บ้าน
เหมือนคิดซะว่าปิดเทอมใหญ่แล้วกันนะ เทอมใหญ่
<laughs> นานจริงนะนานจริงนะเดือนหนึ่งแล้วอ่ะอืมรอบที่แล้ว
ใช่เพราะว่า ตั้งแต่ตั้งแต่เรียนจบมาก็ไม่เคยได้ปิดเทอมเลยนะฮะก็มีตรงรอบเนี้ยได้ปิดเทอม
<laughs> จริงเออเรารอบนั้นนะรอบรอบแรกรอบแรกสองเดือน
อ๋อรอบแรกรอบแรกก็นั่นไงด้วยรอบแรกด้วยก็ปิดเทอมปีละปีละครั้งนะฮะ
เราปิดกับเขาอะ <laughs> ปิดเทอมปิดเทอม
นี่มีคนถามว่าพี่โก้เคยย้อมผมไหมไม่เคยอะครับอยากอยากลองเหมือนกันแต่ว่า
อืม อืม
พอพอถ่ายละครอ่ะมัน
อืม
ลำบากอ่ะเหมือน ย้อมก็ได้แป๊บๆแล้วก็ต้อง ก็เลยยังยังดีกว่าเดี๋ยวรอถ้าเกิดว่า มีช่วงปิดเทอมใหญ่อีกอาจจะไปย้อมบ้าง <laughs>
หนูเคยแบบอยากย้อมสีชมพูแบบพาสเทลด้วยนะตอนเรียนมหาลัย แต่ว่า <laughs> แต่ว่ามันแบบทำกิจกรรมที่มอค่ะเขาก็เลยแบบทำทำสีผมไม่ได้ก็เลยต้องเป็นสีดำ
ก็เนี่ยแหละ
แต่ก็ยังอยากทำอยู่แต่ไม่รู้จะได้ทำตอนไหน
อ่าทำใน ไอ จี ก็ได้นะฮะมีอาจจะมีฟิลเตอร์นะเดี๋ยวลองดูนะฮะ
เป็นสีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
มีฟิลเตอร์ทำสีผมไปนะนี่ไงฟิลเตอร์นี้ได้ไหม
เออ <laughs> เฮ้ยอยากจะ
เนี่ย
save บ้างทำยังไงอ่ะ
มีคนบอกว่าอยากเห็นพี่โก้เอาผมหน้าม้าลงนี่ไงครับ ผมหน้าม้า
อย่าแซวว่าหน้าม้าหนู อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
รูปหน้าม้าไม่ได้ด้วยมือมันเข้าไป
เอาไมเราแต่งหน้าจัดจังเลยล่ะ เอ้ยไม่ชมปากชมพูนิด
ฮะ
จมูกหน่อยเนี่ย ใช่เลย นี่
ไม่น่ารักเหรอคะ
<laughs> ไม่น่ารักหรอคะ
ก็ แต่งหน้าเบาๆไม่คิดว่าจะหน้าเทาขนาดนี้
นี่เป็น เป็นในนี้นะหน้าก็พออันนี้เขาเรียกว่าหน้าก็พอคอไม่ต้อง
เออ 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 เอาละไปกันใหญ่แล้วเอ้ยตะกี้ดีตะกี้สีชมพูอะไรเซเลอร์มูนเหรอ
อะไรเหรอ นี่เหรอ
เซเลอร์มูนเหรอ
อันนี้เหรออันนี้ใช่อันนี้เป็นเป็นเซเลอร์มูน จมูกหนูหายไปไหนอะ
ข้างบนคืออะไรอ่ะ ข้างบนคืออะไร
นี่เป็นแมวค่ะเป็นแมวลูน่า
อืมดีค่ะดี
อันนี้เป็น เซเลอร์มูน ช่วงนี้หนูอินกับเซเลอร์มูนมากเลย
เอออันนี้เหมือน Wonder Woman เหมือนกันนะตะกี้
อันนี้หนูเป็นเอเลี่ยนก่อน
ไปแล้วฮะล่าสุดหลุดไปแล้วนะครับผม
<laughs> เป็นแรปเปอร์ก่อน
เออ
เป็นนักร้องไอ้นี่ก่อนเอ้า
อะไรนะ อ๋อ ต้องใส่ถุงมือด้วยนะใส่ถุงมือยาว
ผมหนู สั้นไปปะ
ๆโอเคอย่างนี้โอเคเลย
โอเคเนาะ
อย่างนี้โอเคเลยอืม
แล้วจับคิดว่ามีปอย
เออเออคอมเมนต์จริงๆคอมเมนต์ delay เหมือนกันนะยังอยู่ที่ผมหน้าม้าหนูอยู่เลยนะฮะ เฮ้เฮ้ พี่โก้พี่
หนูว่าผมเบาไปนะ
อ่า เอาละครับ
อ๋อไม่ขึ้น
ไหนๆก็ไหนๆ เรามา spoil ละครเรื่องปางเสน่หากันดีกว่า เฮ้ย
<laughs> อ่ะมีกับเมฆ
ยังนะยังเนาะ
spoil เหรอเราก็ยังไม่รู้เหมือนกัน
ตอนจบพระเอกตายนะครับเรื่องนี้
<laughs> นี่หนูซ้อม อยู่ใน <laughs> ในลูซิเฟอร์
อันนี้คืออะไรหนังเหรอเรื่องอะไร
ซีรีส์ค่ะ ลูซิเฟอร์ อันนี้คืออยู่ในนรก
มันนรกสีฟ้าจัง นรกมันต้องสีแดงไม่ใช่
ใช่นี่แบบนรกฝรั่งไง ก็เป็นสีฟ้า
พี่นุชพี่นุชมาใช่ครับพี่นุชอยู่ในไลฟ์นะฮะพี่นุช ดูไลฟ์อยู่ พี่ๆทั้งสองคนชอบฟังเพลงอะไรคะ พี่ชอบฟังเพลงของวงเนี้ยวง วง Rooftop อะครับ
<laughs> ชอบ <laughs> ตอบเป็นคนอื่นไม่ได้แล้ว ต้องเป็นรูปท็อปเท่านั้น
เออ
<laughs>
เออ
อ่ะ
ไหนดูซิ topic เราเหลืออะไรอีกครับ topic ที่เราจะพูดคุยกันวันนี้ เอ่อ เรื่อง บิตคอยนะฮะเอ่อคริปโตเคอเรนซีคุณมีความคิดเห็นยังไงกับที่ เหรียญ Dogecoin เนี่ยราคาร่วงตกลงไปแล้วอยู่ดีๆก็พวบกลับขึ้นมาภายในแค่ระยะเวลาสั้นๆครับคุณมีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ครับ โอ้โหเรียกว่า
หนูงง
เรียกว่าฟิลเตอร์หน้าเบี้ยวเลยทีเดียวนะฮะ อ๋ออันนี้ไม่ได้อยู่ใน topic เราเหรอ
เอ้ยน่าสนใจเล่าให้ฟังหน่อยสิ
ฮะ
คืออะไรคะ
ก็ช่วงนี้พวกแบบเขาเรียกว่าอะไรพวกคริปโตเคอเรนซีมันราคามันขึ้นลงเยอะมากแล้วก็มีนักเทรดหลายคนไปทำกำไรจากตรงนั้นได้เยอะไง
อืม
เพราะว่าแบบ มันมีเนี่ยอีลอนมัสอะรู้จักไหม อีลอนมัสที่เป็นเจ้าของ
คนที่ทำเทสลา
อ่าเจ้าของเทสลา เขา เขาปั่นราคาเก่ง
อืม
แล้วคนก็แบบไปไล่ซื้อตามเขาอะไรเงี้ยตั้งแต่บิตคอยมา เอ่อ Ethereum มาดอชคอยมาอะไรเงี้ย
ตอนนี้รถเขาราคาเท่าไหร่แล้วคะ
ทำไม อะไรนะ
ตอนนี้รถเขาราคาเท่าไหร่แล้วคะ
รถเทสลาเขาอะเหรอ รถเขาก็จริงๆราคาเขาเท่าเดิมแหละแต่ว่าเหมือนเอ่อล่าสุดมีคนเขียนอยู่ในเน็ตว่าถ้าเกิดว่า คุณเอาเงิน เจ็ดหมื่นเจ็ดหมื่นดอลเจ็ดหมื่นดอลนี่มันประมาณเท่าไหร่ สามสี่ล้านมั้งที่อเมริการถภาษีรถเขาถูกไง
ครับ อืม
คุณเอาเงินเจ็ดหมื่นดอลซื้อรถเทสลา เมื่อ เอ่อ กี่ปีที่แล้วไม่รู้อะจนมาถึงตอนนี้ราคารถมันจะตกเหลือประมาณแบบสามถึงสี่หมื่นดอลแต่ถ้าคุณเอาเงินเจ็ดหมื่นดอลนั้นอะไปซื้อหุ้นเทสลาตอนนี้คุณจะมีเงินประมาณเอ่อหลายล้านดอลเลย
อืม
เพราะว่าราคาหุ้นเขาขึ้นสูงมาก ทำไมเอ่อทำไมในไลฟ์นี้ถึงมีคนถามว่าพี่โก้อายุเท่าไหร่เยอะขนาดนี้ครับ พี่อายุยี่สิบเก้าครับ
พี่โก้หน้าเด็กนะ
พี่อายุยี่สิบเก้าเท่านั้นเองครับ
ขนาดหนู ขนาดหนูใส่ฟิลเตอร์หน้าเด็กหน้ายังแก่กว่าพี่โก้เลย
นี่ไม่ใช่ฟิลเตอร์หน้าเด็กอันนี้ฟิลเตอร์หน้าเบี้ยว เข้าใจเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าจ๊ะ
ก็มันขึ้นเป็นรูปหน้าเด็กให้หนู
พี่โก้ยังไม่สามสิบนะฮะคนที่พิมพ์มาบอกว่าสามสิบยังนะครับยังไม่สามสิบนะครับยังยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าเฉยๆครับผม
ยังยี่สิบเก้าอยู่นะครับ เออเป็นช่วงสาระกันไป
สัมพันธ์ทำไมติดอุ้ยอุ้ย
พี่ชอบเพลงของ Love ไหมคะชอบครับพี่ชอบ เพลงแบบพวกอะไรอะ Adrenaline Paris in the Rain พวกนี้ใช่ไหมพี่ฟังอยู่ เพลงแบบเหมือนเป็นฝรั่งฝรั่งที่ทำเพลงได้เกาหลีมากคนนั้นนะ
อืม ยังไม่เคยกินเลยเอ้ยยังไม่เคยฟังเลย <laughs> จอดจอด spoil ละครหน่อยค่ะพี่เป็นผีค่ะ ไม่มีคนรู้แน่นอน
ไม่ใช่ผี
เอ้ยไม่ใช่ผีเป็นวิญญาณไม่ผิด
เป็น เป็นผีดูน่ากลัวเกินไปเป็นวิญญาณยังดู
เออเป็นวิญญาณค่ะเป็นวิญญาณ
เออ
เฮ้ย
นะ ก็จะได้เห็นเอ่อ special effect เอ่อการทำเอฟเฟกต์ระดับสูงของทางดีด้านะครับซึ่งเรื่องนี้นี่โหเขาเรียกว่า มีทั้งอุปกรณ์ทั้งทีม visual ต่างๆที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำออกมาได้ สมจริงมากๆ
อยากเห็นเหมือนกัน <laughs> อยากเห็นแล้ว
อืมวิญญาณเปลี่ยนชุดบ่อยไหมคะ <laughs> นี่มีคนถามไปว่าเขารู้ ว่าวิญญาณ
ฮ่าฮ่า
ใช่จะเปลี่ยนชุดตลอดเวลา
อืมเป็นไปตามสถานการณ์ค่ะคือเขาอะก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองแบบเปลี่ยนชุดได้แต่เราก็อ้าวเปลี่ยนมาแล้วอะไรเงี้ยแบบว่าเครื่องมือตาหลิ่วต้องหลิ่วตาตามวิญญาณยุคใหม่
ใช่ ใช่
<laughs>
ก็ใครที่เคยดู หรือว่าเคยอ่านหรืออะไรเงี้ยในในเวอร์ชั่นก่อนอะไรเงี้ยนะฮะก็ ลองมาดูรอบนี้คิดว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
อืมใช่ค่ะ
น่าจะ เข้ากับ สมัยนี้แล้วก็ถูกใจ วัยรุ่นมากขึ้นนะฮะ
อ่าทันสมัยมากขึ้น
ใช่ใช่ใช่ นะก็ยังไงก็
เหมือน
รอกันหน่อยแล้วกันนะครับพวกเราก็อยากจะ รีบถ่ายแล้วก็ให้ทุกอย่างมันออกมาอย่างงดงามและให้ทุกคนได้ดูแล้วแต่ว่าช่วงนี้มันก็ยังถ่ายไม่ได้เนาะ
ใช่ค่ะ
รอหน่อยเนาะ
สถานการณ์ดีขึ้น จะบอก
ชวนพี่ยูโรมาไลฟ์หน่อย
คือหนูอ่ะกินกินองุ่นแล้วปากหนูเป็นสีม่วง หนูก็ตกใจคิดว่าหนูใส่ฟิลเตอร์หรือเปล่า ดูดิ
อ้าว อ๋อนี่คือของจริงใช่ไหม
หนูก็เปลี่ยนใหญ่เลยหนูว่าฟิลเตอร์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่
เออ
อ่ะเป็นตาน้ำเต้า
โอเค
ครับผม
ยังไงก็ ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามดูมาจนถึงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไว้ถ้าเหงาๆเมื่อไหร่จะชวนมาไลฟ์ให้หายคิดถึงกันอีกนะฮะ
ครับผม
เออไว้พี่พิ้งค์พลอยชวนยูโรมาไลฟ์ด้วยสิ วันก่อนเนี่ย
อ่าได้
วันก่อนโดนยูโรลากเข้าไปเล่นเกม ลากเข้าไปในห้อง
<laughs>
แล้วก็ บังคับให้ร้องเพลงอะไรไม่รู้
บังคับให้ร้องเพลง
ป่วน คนเนี้ยป่วนบอกเลย
เขาทำกับพี่หนูขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่คือคือพี่เข้าเกมไปแล้วแล้วคือเป็นเป็น friend กันไงในในเกมนึกออกไหม
อ่ะอ่ะ อ่ะ
แล้วเขาก็อยู่ดีก็ลากเข้าไปในห้องที่แบบมีเพื่อนเขาสี่คนแล้วก็ลากพี่เข้าไปคนเดียวแล้วก็บอกนี่ทุกคนนี่พี่โก้วศินมาแล้วนี่ร้องเพลงร้องเพลงให้ฟังหน่อย แล้วก็แบบ อะอะไรวะเนี่ย แล้วก็เหมือนโดนแกล้งอ่ะเหมือนโดนยูโรลากไปแกล้งอ่ะ ฝากจัดการด้วยนะ
ตลก ได้ได้
เออ
ได้เลย
โอเคนะฮะ เดี๋ยวไว้ครั้งหน้าเจอกันใหม่ให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลตัวเองกันดีๆนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วครับยังไงก็ฝากติดตามละครด้วยนะคะเราก็ รอสถานการณ์ดีขึ้นเราก็จะรีบกลับมาถ่ายละครให้ทุกคนได้ชื่นใจกับผลงานละครนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะผมปางเสน่หาเราสองคนนะคะรับรองว่ามีฉากฟินฟินน่ารักน่ารักให้ติดตามชมแน่นอนค่ะฝากติดตามด้วย